การที่มีตึกที่มีห้องมุมและ slope เนี่ยทำให้มีห้องพักประมาณ
ครับ
สองร้อย type
โทษนะฮะแพงชิบหายเลยนะ
ใช่
ไปไป อุ้ยเราเราเข้านี่เลยไหมหรือเราไปทางนั้นก่อน ตกใจอ้ายอ้ายมีดบาด สวัสดีครับ พบกับรายการ Design Matter ครับ รายการที่จะพาไปดูเรื่องของการออกแบบการดีไซน์ทั้งโครงการ Property ที่อยู่อาศัย รับรองว่าจะได้ทั้ง Inspiration แรงบันดาลใจความบันเทิง และที่สำคัญกิเลสได้แน่นอนครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับเผือกครับ
และติต่างนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ล่าเริงมาเลยหนูหนูหนูเป็นใครลูก
งง วันนี้เนี่ยติต่างจะมาเป็นผู้ช่วยพี่เผือกที่จะมาพาทัวร์กับโครงการนี้เลยค่ะ
อ๋อเหรอ และตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ Ashton อโศกพระรามเก้าครับจากอนันดา Development ครับ
ถูกต้องค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะเขาก็ตั้งอยู่บนถนนพระรามเก้าค่ะพี่เผือกที่สำคัญนะคะก็อยู่ใกล้กับออฟฟิศต่างๆมากมายนอกจากนี้นะคะก็อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลห้างสรรพสินค้านะคะและก็มีร้านค้าคาเฟ่มากมายเลยค่ะรวมถึงคนทำงานในละแวกนี้ก็เดินทางสะดวกมากๆเพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับทางด่วนอยู่ใกล้กับ
ครับ ครับ อืม อืม อ่า
เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้าแล้วก็ยังอยู่ใกล้กับ
ครับ
Airport Rail Link ด้วยค่ะ
ถ้าเดินไปนี่ใกล้กับคลองด้วยนั่งเรือได้ด้วย Ashton แห่งนี้ครับออกแบบโดยบริษัท PIAInterior ครับ
ถูกต้องค่ะสำหรับบริษัทนี้นะคะเขาได้ออกแบบมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งโครงการลงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าโครงการควีนค่ะแล้วก็มี
ทำอะไรบ้าง อ๋อลง ครับ
The Research พหลปฏิพัฒน์นั่นเองค่ะ
ควินนี่เราเพิ่งไปมาเมื่อเทปที่แล้ววันนี้เนี่ย Ashton เนี่ยเขาบอกว่า luxury ยิ่งกว่าควินแพงยิ่งกว่าหรูยิ่งกว่าอีก
อยากรู้แล้วค่ะว่าข้างในเป็นยังไง
ครับ ไปพาไปดูหน่อยเดี๋ยวไปเจอกับพี่แดนนี่เห็นว่าเป็น interior ตัวแทนจากทาง พี ไอ เอ ด้วย
โอ้โห
จะได้ไปคุยกับเขาว่าเอ้ยดีไซน์เป็นยังไงออกแบบเป็นยังไงโอเคไปเลยไหม
ค่ะ ไปดีกว่าค่ะ
เอาไปไปเพราะว่าที่นี่ไฮเทคมากนะครับจะเข้าจะออกนี่ไม่ต้องโดนไม่ต้องกดปุ่มอะไร
ทำไมคะ สแกนหน้า ไม่ออกอะพี่เผือก อุ๊ย อุ๊ยออกจริงด้วยอะ
เอ๊ะพี่แดนนี่รอเราอยู่แถวนี้โอ้ยที่เจอแล้วครับเจอพี่แดนนี่แล้วสวัสดีครับพี่แดนนี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ สวัสดี
ะโอ้โห
ครับเชิญครับเชิญครับพี่แดนนี่ครับ
ครับครับผมครับผม
ตรงกลางเลยค่ะพี่เดนนี่
โอ้โหเชิญเลยฮะ
ครับผมครับผม
เชิญค่ะค่ะนี่ก็คือเป็นพี่เดนนี่เป็น design director จาก
ครับ
PIAInterior นั่นเองค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าเราเดินเข้ามาคือมีความหรูมากเลยนะคะพี่เผือกใช่คือสวย
หรูมากเลยพี่แดนนี่
ครับ
มากคือวันนี้ก็เลยอยากจะมาถามว่าคอนเซปต์ของที่เนี่ยเป็นยังไงเผื่อพี่เผือกจะตัดสินใจในการเซ็นสัญญาค่ะ
ครับ ใช่ใช่ผมว่าจะจองเลยพี่แดนนี่วันนี้ครับ
โอ้โห เห็นไหมครับว่าเรามีตึกสองตึก
เออมีสองตึกพี่
เป็น
นั่นน่ะสิ
แดนนี่
เนี่ยครับ
อืม
โครงการยากนะครับที่จะเจอแบบนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับ แล้วก็เนี่ยเราก็เลยออกแบบ เป็น twin นะครับ
อืม
ค่ะ
ทุกอย่างที่เราจะเห็นวันนี้เนี่ย
ครับ
ค่อนข้างจะเป็น twin อย่างเช่นภาพข้างหลังนะครับ
ครับ
เป็นภาพ
อ๋อ
ที่เราออกแบบมาเพื่อให้เป็น twin กันนะครับ เป็น reflect กันแล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
ตึกที่เราอยู่เนี่ยชื่อว่าโอเมก้า
ครับ
นะครับ
ค่ะ
โอเมก้าแล้วก็อัล
อันนี้คือโอเมก้า
อีกอันหนึ่ง
ฟาเป็นตึกสีเข้ม
ครับ
ค่ะ
ครับ
โอเมก้าเป็นตึกสีอ่อนอัลฟาเนี่ยเหมือนกับ alpha male ก็เลยตึกสีเข้มเป็น
อ่า
masculine หน่อยเป็น
อ่
ค่ะ
ผู้ชายแมนแมนแต่ว่าตึก
า ครับ
อืม
เนี้ยโอเมก้าเนี่ยก็เป็นสีอ่อน เป็น feminine
อืม feminine หน่อย
ก็แนวแบบผู้หญิง
ใช่
รวมถึง
อ่า
ส่วนกลางต่างๆ ก็จะแบ่งตาม character ของตึกด้วยครับ
ใช่ใช่ใช่เราก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า active กับ passive
อืม
ตึกนู้นจะเป็น active ตึกนี้เป็น passive เราจะไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้ทำแบบนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเรามีตึกเดียว
ค่ะ
ตึก
แล้วก็มี
ใช่ใช่
เดียว
ที่
ใช่
ให้มัน
เดียวแต่ตอนนี้เราทุกอย่างเราเบิ้ลหมด
ครบ อืมอืม
ค่ะ
นะครับเหมือนทุกอย่างคลอดสองเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้
อืมอืม อืม
อืม
ตื่นเต้นมากสนุกมากที่จะออกแบบที่นี่
เอาง่ายๆใครขับรถผ่านเนี่ยเห็นเห็นเห็นตึกเนี่ยไม่เหมือนใครเลย
ครับ ภายนอกเนอะเออมันมันมัน
มันดูเป็นแบบซิกแซกซิก
ใช่อันนี้ก็
อยาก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 เหลี่ยมๆอ่ะ
แซกอะพี่แดนนี่ทำได้ยังไงอะ
เออ
ไม่ไม่อันนี้ก็คือ architect ก็ work กันนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าทำไมถึงจะเป็นซิกแซกเพราะว่า
อืม
ค่ะ
ห้องทุกห้องเป็นห้องมุมครับ
อันนี้โอ้โห
ทุกคนต้องการห้องมุมเวลาเรามีตึก่
ใช
ค่ะ
สี่เหลี่ยมเนี่ยห้องมุมคือห้องแพงสุดแต่ตึกเนี้
ขายดี
ค่ะ
ยทุกห้องเป็นห้องมุมหมด มีแสงเข้าเยอะ มีหน้าต่างเยอะ
ครับ
ห้องที่เล็กๆ ก็จะดูเหมือนเป็นห้องที่กว้าง เพราะว่าเราใช้วิวของ city เนี่ยเป็น interior ของเราด้วย
อ๋อดีมาก
อ๋อแนวคิดนี้ดีนะ คือใช้วิวภายนอก เอามาเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของ interior เราด้วย
แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือแนวคิดของทีม
อืม
owner นะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ทีมอนันดาเนี่
อืม
ค่ะ
ยที่เขาทำแบบนี้คือไม่ได้แปลว่าราคาถูกอันเนี้ย
ครับอืม
ค่ะ
ก่อสร้างแบบราคาแพง
อ
อืม
เป็นขอืงพรีเมียมครับ
ม
พรีเมียมไปเลย
ครับ
มีอุปสรรคมากไหมครับสำหรับการออกแบบที่
อ๋อ
นั่นน่ะสิ
นี่ครับ เล่าเรื่องเหงื่อแตกในห้องประชุมให้ฟังหน่อยฮะพี่แดนนี่ฮะ
เอางี้เอางี้เราก็ไม่อยากนินทาใครแต่ว่าแต่ว่างานอันเนี้ยเป็นงานที่ถือว่าเกือบจะยากสุดที่เราเคยทำมา
<laughs>
การที่มีตึกที่มีห้องมุมและ slope เนี่ยทำให้มีห้องพัก
ครับ ครับ
ประมาณ สองร้อย type
อืมเดี๋ยวนะ
คือโอ้โห
ปกติคอนโดเขาจะมีแค่สองสามสี่ไทย
มันจะล็อกพื้นที่แล้วอ่า
เพราะว่าห้องมุมแล้วก็ตอน slope เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อ๋อ
โครงสร้างก็ต้องเปลี่ยนตามใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
โห
อันเนี้ยมันเหนื่อยนิดนึงตรงที่ว่าเราตึกเนี่ยทำให้มี type เยอะ เราก็ต้องทำแบบตามให้ทัน
คือไม่ใช่ว่าทำแค่ สามถึงสี่ แบบแล้วก็ apply เข้ากับทุกห้อง
ใช่
อันนี้เราต้อง โอ้โหทำเป็นแบบ
ใช่เอางี้แล้วกันทุกคนที่อยู่ที่เนี่ยห้อง
โอ้โห
ค่ะ
เขาเนี่ยจะไม่เหมือนกับคนอื่น
อ่า
ค่ะ
เกือบจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยตึกเนี้ยก็ถือว่าเป็น rare item มากๆ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครที่ยอมทำแบบนี้หรอกผมคิดว่าอย่างนี้นะ
โอ้ใช่ครับ
เอาง่ายๆว่าไม่มีเลยดีกว่าค่ะพี่แดนนี่
เนาะ
Ashton ที่เราทำมาที่ยากสุดแล้วล่ะจริงๆเลย
อืม <laughs> เฮ้ยพี่เดนนี่ย้ำคำ
เดี๋ยว
หวังว่าไม่มีหวังว่าไม่มีอีกแล้ว
ว่ายากมาก
<laughs> ไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แดน
ที
ไม่รู้
นี่บอกไม่
พี เอ ผมว่าขอร้องแหละครับอนันดาครับขอโจทย์ง่ายกว่านี้อีกนิดนึงได้ไหมแต่ว่ามันก็เป็นความท้าทาย
ครับ
วันนี้พี่แดนนี่จะโชว์อะไรผมบ้างครับในในตึกนี้
อ๋อตอนเนี้ยตอนเนี้ยเราอยู่ที่ล็อบบี้ของโอ
ค่ะ
ครับ
เมก้าก็คือสีอ่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
เป็น feminine นะครับ
ครับ ครับ
เอกลักษณ์ก็คือเราจะมี
นี่เดี๋ยวเราเดินเดินไปดูได้เลยพี่
detail ที่ที่ผนังเราใช้ detail อันนี้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
เป็นเส้นโค้งนะครับ
ครับ
อืม
feminine เป็นเส้นโค้ง ส่วนอีกตึกนึงเราค่อยไปดูเป็นเส้นเหลี่ยม
อ๋
ค่ะ
นะครับ จะไม่เหมือนกัน
อ
วัสดุอันเนี้ย ทำจากวัสดุที่ธรรมดาทำให้มันเป็นความหรูหราได้
อืม อ่
อ๋
นะครับ
า
เป็น texture หลักของตึกนี้เลยครับ
อ
แต่เราดูนะครับว่าตึกนี้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น stainless steel ไม่ว่าจะเป็นพื้น
ครับ
ค่ะ
หิน detail ที่เราใช้เนี่ยเหมือนโรงแรมห้าดาวเป๊ะเลยครับ
อืม เรื่องของสเปคของนี่
คือ
เรื่องของสเปคก็ประมาณโรงแรมห้าดาวเลยครับ
เต็มที่เหมือนกันอนันดามีมี
ก็ถือว่าไม่ไม่ถูกเลยครับที่นี่
เอาง่ายว่าเราต้องเป็นแบบระดับ
ถือว่าแพง
โอ้โห
high-end คือแพงมาเลยค่ะ
ถือว่า high-end ใช่ครับใช่ คือวิธีการจัดล็อบบี้เนี่ย
เข้ากันมากเลย
ก็คือเราต้องการให้มุม ที่มีการเป็นส่วนตัว
ครับ
และแยกกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าที่เนี่ยมีคนอยู่เยอะนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ล็อบบี้เราก็ต้องใช้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะนั่งด้วยกันหมดไม่ได้เราก็ต้องแยกกันนะฮะ
อืม อืม
ซึ่งอาคารเนี้ยมีมุมเยอะเนี่ยมันก็เอื้อกับการฟังก์ชันแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
ซึ่งมันก็เข้ากันได้ดีเลย
ก็จะไปอยู่ในมุมที่ค่อนข้าง private ได้
ครับครับ
นี่ก็คือแค่ส่วนล็อบบี้
อันนี้แค่ล็อบบี้นะครับ
ล็อบบี้
ยังดูหรูขนาดนี้
นี่แค่ล็อบบี้
อยากเห็นส่วนกลางของที่นี่
อุ้ย
ใช่ไหม
ใช่เราต้องขึ้นไปข้างบนครับ
อา
ข้างบนคือไฮไลท์ขอ่งที่นี่
เดี๋ยวให้พี่แดนนี่พาทัวร์เลยดีกว่าเดี๋ยวไปดูส่วนกลางของที่นี่กันครับ
ไปเลยค่ะพี่แดนนี่ไปค่ะ
ครับ
โอ้
เนี่ยครับ
โห วิว
เป็นวิวเมือง
ไอ้ตรงนี้มีมีมีความพิเศษในการออกแบบยังไงบ้างคะสำหรับพื้นที่ฟิตเนสครับ
เรา ก็เหมือนกับที่อยู่ข้างล่างนะครับเราจะแบ่งโซนฟิตเนสเนี่ยเป็น
ครับ
pocket zone ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมอืม
เราจะได้มีความเป็นส่วนตัว
ครับ
เราอยู่ กับคนเยอะแต่
อืม
ค่ะ
พอเรามาใช้ฟิตเนสหรือใช้ส่วนกลางที่ที่ไหนเนี่ย เราจะมีความเป็นส่วนตัวได้นะครับ
อืมอืม
ค่ะ
เราออกแบบให้เป็นโซนไปอย่างนี้ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเพิ่งทำบ้านพี่แดนนี่
ครับ
แหม่เครื่องอุปกรณ์ที่ใช้ในยี่ห้อนี้นี่แพงโทษนะฮะแพงชิบหายเลยนะพี่แดนนี่ฮะผมไม่รู้วิ่งมาพี่แดนนี่
ใช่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  ไม่น่าจะมีที่ดีกว่านี้แล้วอะทั้งสวยทั้งฟังก์ชัน
ใช่สวย
ทั้งทน
ที่นี่เหลี่ยมมุมเยอะอย่างที่พี่แดนนี่ว่าจริงๆคือปกติเวลามาฟิตเนสอย่างหนึ่งนะคนที่เล่นฟิตเนสจะจองมุมแบบวิวสวยจะได้วิ่งแล้วแบบชิลอันนี้ไม่ต้องแย่งกันนะ
ค่ะ ใช่ ชิลๆสบาย
มัน สวยทุกมุมเลย
เราก็เอาลู่วิ่งที่คนใช้เยอะที่สุดนะฮะ
ครับ
ๆค่ะ
เอาไว้ที่มุมที่ดีที่สุดก็คือ
อ่า
มุมที่
นี่
เป็นเหมือนหัวเรือของตึกเลยใช่ไหมครับ
อ๋อใช
เป็นหัวเรืออ๋อ่
มัน
เรา
ใช่ใช่
เป็น
ดูเหมือนอย่างนี้
มันเป็นเหลี่ยมนี้
อ่
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยแล้วตรงนี้เราจะได้วิว
า
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
อ่า
โดยที่ไม่ต้องหันหัวเลยนะ
ให้พี่แอนนี่พาไปดูสระว่ายน้ำดีกว่าผมอยากดูมากสวยมากเลยครับนี่เน็ตไอดอลเนี่ยที่ต่างเราเน็ตไอดอลเปล่า
ไปค่ะ โอ้ สวย นี่ทำเป็นบล็อกเกอร์อยู่นะเนี่ยพี่เผือก
เออที่ต่างต้องถ่ายรูปตรงนี้
ทุกคนคะเราต้องขึ้นมาด้านบนนี้เลยค่ะคือดูสิว่าวิวมันดูสวยมากเลย
ไปแล้วไปแล้วนี่อ่าเดี๋ยวเราเราขึ้นไปดู ระเบียงตรงนี้ตรงตรงนี้นี่คือตั้งใจให้เป็นเหมือนจุด
ก็
ถ่ายรูปหรือว่าไงฮะพี่แดนนี่ฮะ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดที่เหมือนได้เหมือน celebrate ตึกนี้ดี
อืมอืม
ค่ะ
กว่าไหมครับเพราะว่าฝั่งนู้นก็มีใช่ไหมครับ
อืม อ๋อนูนมีเหมือนกัน
เรา communicate กันได้เรามอง
ครับ
อ๋อ
เห็นวิวเมืองที่ดีที่สุด
อย่างนี้ได้ อ่
สมมติพี่เผื
ตอนนี้ไม่มีอะไร
า
อกอยู่ฝั่งนู้น
บัง
อ่า
พี่เผือกอยู่ฝั่งนู้นหนูอยู่ฝั่งนี้ก็แบบ say hi
เซฮายกันได้
ครับ
hi
คือมันมันเหมือนเป็นจุดที่ที่ดีที่สุด จุดที่
ก็เนี่ยครับ ตึกเนี้ยเราจะมีอะไรที่ตึกอื่นไม่มี
อืม
มีสระน้ำลอยฟ้า
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีแท่นลอยบนสระน้ำอีกทีหนึ่ง
โอ้สวยมากเลยขึ้นมาตรงเนี้ย
คือ สวยจริงตรงนี้คือว้าวเลยอะชอบมาก
ครับ กระเบื้องนี่
ใช่
สวยมากเลยพี่เดนนี่
ครับ
สีเป็นเหมือน
อันนี้เป็นหินนะครับ
เป็นหินนะครับ
อ๋อใช้หินหมดเลย
ครับ อันนี้คือหินอ่อนครับ
เฮ้ยเออจริง
หินอ่อน
โหพี่
เอาแล้วเราปูสลับสี
หินอ่อนสีเทาหมดเลย
มีหน้าล่ะ มันไม่ใช่อย่างบ้านผมไง ก็ว่าเออเนี่ย ผิวสัมผัสมัน ไม่ลื่น
หาที่นี่เป็นตึกพรีเมียมนะครับ เราใช้แต่ของพรีเมียมหมดเลยทุกอย่าง
พี่เผือก
ผมชอบพี่เดนนี่ยืนยันว่าเออ
พี่เผือก ดู ดูเหมือนเหมือนกันนิดนึงอะ
นิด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 ทำไม
อ๋อครับ
กัดนิดนิดอะ
เอ๊ะ บ้านเรามันอาจจะยังไม่ luxury สีเราเห็นด้วยตาอย่างหนึ่งพอน้ำลงไปมันจะมันจะสะท้อนขึ้นมาอีกสีหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ น้ำเนี่ยจะทำให้วัสดุธรรมดากลายเป็นวัสดุพิเศษได้ครับ
อืม ใช่
แต่มันดูสวยมาก
ของผมนี่ฟ้าสว่างจ้าเลยอ่ะ มองอ๋อแดดแดดส่อง
บ่งบอกว่าเป็นสระว่ายน้ำค่ะสีฟ้า
ใช่ใช่ใช่ อันนี้สวยมากเลยฮะ นี่ใช่ไหมครับ เป็น co-working space ถูกไหมครับผมเข้าถูกไหมอันนี้
ใช่ครับ
โอ้โหเออ
โอ้ยสวยอ่ะ
จริง เนี่ยที่
สวยมาก
อยู่นี่นะนัดเพื่อนมานะ โอ้โห ดูดีเลย
อันเนี้ยเราเราถือว่าเป็น extension ของ unit
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ extension ของ space ที่เรามีอยู่ข้างล่าง
อ่า
ลูกบ้านทุกคนก็มาใช้ได้นะครับ เรา
ค่ะ
อืม
ก็แยก space ให้ลูกบ้านทุกคนเนี่ยมี space ของเขาเองเราจะอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ก็ได้จะอยู่คนเดียวก็ดี
อืม ครับ เหมือนเป็นของแถมของห้อง คือถ้าเราซื้อห้องตรงนี้ก็เป็นเหมือนอีกส่วนหนึ่งของห้องคุณด้วยที่คุณสามารถมาใช้ร่วมกันได้
ใช่ จัดงานก็ดีมาก
มาก
อันนี้คือเหมาะมากที่จะจัดปาร์ตี้ครับ
สมมุติว่าเราเป็นลูกบ้านแล้วเราแบบมีวันเกิดอย่างเงี้ย
ใช่จองได้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพราะว่าข้างๆที่เขามีเป็น co-kitchen
ทีนี้ถ้าย้ายไปที่ตึกอัลฟานะครับ มีการดีไซน์เป็นยังไงบ้างครับ เรื่องของส่วนกลาง
โอ้ที่อัลฟาเราก็มี Sky Lounge นะครับก็เป็น
ครับ
ห้องสีเข้มนะครับที่จะเหมาะสำหรับเป็นปาร์ตี้เป็น
ครับ
private event เหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็เราจะเน้นวิวของ city
อืม
เหมือนกับห้องนี้เลยนะครับแต่ที่นู่นเนี่ยถ้าใช้ตอนกลางคืนมันก็จะ
ครับ
สวยขึ้นเพราะว่าภายในเราเข้ม
อืม
แล้วก็ ที่กระจกเนี่ยเราก็จะมีการ reflect น้อยลง
โห
เข้าใจไหมครับ
คิดมาแล้ว
เวลาเราภายในเข้มเนี่ย
ครับ
เราเปิดไฟ แล้วก็ข้างนอกเนี่ยมันจะเห็นชัดกว่า
แล้วพวกอ๋อฟิตเนสอะไรพวกนี้แหละครับ
อ๋อ ที่นู่นฟิตเนสเราก็มีฟังก์ชันที่
boxing
ค่ะ
active แบบแมนๆเลย เป็น
ครับ
มีอะไร
ห้องต่อยมวยเลย
ครับ
นะครับ มีอุปกรณ์สำหรับต่อยมวยเลย แล้วก็เราก็มี material ที่กันเสียงด้วย
มีการเสียง
อ๋อเหรอฮะ
กันกระแทกด้วย
ด้วย สมมติบางคนแบบใส่แรงแบบ
ปังปัง
เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า
เออ
ก็ไม่ได้ยิน
เกิดว่าบางคนก็ใช้เสียงเยอะ
เออเออใช่
ก็จะได้
คือต่อยเบานะแต่เน้นเสียง
จะได้ดี
เฮ้
เน้นเสียง
เฮ้ เฮ้
ไม่ถ้าไม่ต้อง
ถูกต้องเลยครับอันนี้
เออใช่โอ้ยเตะนะเตะเบาๆแต่ร้องดังมากก็มีเก็บเสียงให้ให้หมด
ครับ แล้วก็ไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือเรามีห้องขี่จักรยานนะครับ เดี๋ยว
อืม
โอ้มีปั่นจักรยาน
นี้เนี่ย กีฬาขี่จักรยานเนี่ยก็มาแรง
ครับ
นะครับ เรามีห้องมี video screen
อ่า
นะครับ เราสามารถที่จะขี่แข่งกับคนอื่น
อ๋อเหรอฮะ
ที่ที่อื่นได้
ได้เลย
เป็นแบบเหมือนอะไร simulator เป็นอะไร
เป็นเหมือน simulator ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย
ขนลุกขนลุก
ห้องเนี้ยคือ Disco Cycling ถ้าไปดู
อ๋ออ่า
Lighting เนี่ย ล้ำล้ำมากครับ
โอ้
เปิดเพลงตื้นแล้วก็ปั่นเงี้ย
มี reflection เยอะแล้วก็มีไฟ
ปั่นตามจังหวะ
ตกแต่ง
ใช่เขาว่าเป็นการออกกำลังกายด้วย
ใช่คือเราอยากจะให้เปิดเพลงดัง
อ่
ค่ะ
ๆ แล้วก็ปั่นจักรยาน
า ไปไป
ก็ไฮไลท์อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะมีห้องซาวน่าหรือห้องสปาเนี่ย
ครับ
ซึ่งเวลาเราใช้เนี่ยเราก็สามารถที่เห็นวิวเหมือนกันคนข้างนอกก็อาจจะเห็นกลับมาได้เหมือนกัน
อืม ต้อง คือ
เดี๋ยวเขา
คือ
ก็อาจจะเป็นไปได้
บางคน
เราต่างเป็นวิวของกันและกันอย่างเงี้ยเหรอฮะ อันนี้หยอกมั้งไม่เห็นหรอก
ใช่เหรอ
ถ้าของเราดีเราก็ ใช่ไหมครับ
มีอีกไหมฮะส่วนกลางของตึกนี้เดี๋ยวเรามีมีตรงไหนให้โชว์ไหมฮะ
อ๋อก็มีห้องดูหนังด้วยนะครับ ฝั่งนู้นทั้งฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีห้องที่เสมือนว่าเอ่อเป็น private room สามารถดูหนังได้
อืม
สามารถร้องเพลงได้อะไรแบบนี้นะครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้คือห้อง
อื ม
ว้าว
โอ้ เป็น cinema room ใช่ไหม
อันนี้ คือซีแล้วก็ที่นี่เนี่ยมันมีอะไรฟีเจอร์
cinema ค่ะ
ครับ
ก็คือดูสิครับเครื่องอันนี้ เครื่องอันนี้เป็นเครื่องฉายหนังนะครับแต่ว่ามันเป็นโปรเจคเตอร์ที่อยู่ชิดกับจอเลย
ครับ
แต่ปกติโปรเจคเตอร์มันต้องอยู่กลาง
อ๋อใช่อยู่ตรงนี้
ใช่ไหมครับธรรมดาแล้วอยู่ตรงนี้แล้วจะดูไม่สวย
แล้วก็ยิงไป
แต่นี่เป็นโปรเจคเตอร์ที่อยู่ข้างหน้านะครับ
อ๋อ
เวลามีเสียงจากโปรเจคเตอร์เนี่ยก็เข้าหูเราตรงๆ
อ่า
แทนที่จะอยู่ข้างบนหรืออะไรประมาณนี้นะครับ
อ่า
อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ดี
โห
ก็ห้องนี้เราก็เป็นเป็นสีอ่อนครีมเบจแล้วก็มัน complement ด้วยสีทองนะครับ
ครับครับ แล้วก็
ก็ ห้องนี้เราก็ทำมีมี wall paneling มีอะไรที่ที่ค่อนข้างจะดูหรูหรานะครับ
ครับ เออนี่สวย
แล้วก็ดูเอ่อ seating อันนี้เนี่ยเราก็ทำให้เป็นนั่งได้ไม่ได้เยอะนะครับ
อืม อืม
ก็จะได้เป็น luxury premium
private หน่อย
ค่ะก็คือนั่งได้
อืม
ครับ
max สุดสี่คน
ครับ
แล้วก็นี่ก็มี ที่เห็นม่านนี่ก็เป็นเปิดมาก็คือวิว
ก็มีหน้าต่างด้วย ใช่ครับเป็นวิวเหมือนกัน เพราะบางทีห้องเนี้ยเราอาจจะใช้เป็นห้องประชุมเล็ก
อ่า
ๆ หรืออะไรก็ได้ครับ
อ่า ไม่ต้องนั่งดูหนังกันจริงจังก็ได้แล้วแต่วัตถุประสงค์นะครับ
ครับ
เดี๋ยวมีอีกห้องหนึ่งที่พี่แดนนี่อยากอยากโชว์ใช่ไหมฮะเป็นห้อง massage ใช่ไหมฮะ
อันนี้คือห้องสปาครับ
อ่าไปไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ห้องสปา ไปครับ
เราจะไปสปากัน สปาทิพย์
สปาทิพย์อีกแล้วเหรอ
ว้าว massage room ของเรา
โอ้ นี่
โอ้ยอย่างนี้
เป็น private spa ครับผม
อ่า
ตอนนี้เนี่ยเราออกแบบทุกอย่างเหมือนกับโรงแรมเลย เหมือนห้องสปาในโรงแรมเลยมีห้องน้ำ
ครับ
มี basin นะครับ
อืม
อืม
สามารถที่จะพา therapist เข้ามาใช้ได้ครับ
อ๋ออย่างนี้เราเลือกเออเรียก therapist มา
มาได
ได้ค้รับได้เลยครับ
แล้วก็เนี่ยมานวดกันในนี้คือ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือสเปคโรงแรมเลยครับ
โอ้
แล้วก็เตียงอันนี้ก็มาจากยุโรปด้วยนะครับ
ว้าว
ปรับได้ปรับขึ้นลงได้นะครับ
จากยุโรปเลยโอ้นี่ไงมันเขามีแบบให้ปรับระดับเออ
ยุโรป ใช่
ครับ
บอกเลยว่าที่นี่ทุกอย่างดูไฮ
สวยอ่ะ โอ
ครับ
้
คุ้มค่า
แล้วถ้าเกิดว่าเปื้อนน้ำมันอะไรก็เช็ดได้เลยครับ
เออ
อ๋ออ๋อใช่น่าจะเช็ด
เออ
อันนี้เป็นเป็นหนังเทียม
ง่ายเพราะว่าดูแบบ
เออ
ดูนุ่มมากเลยดูน่านอนมากเลย
เออเอาทำงานก่อนใช่ไหมเออที่ต่างเอออาจจะนอนคนเดียวเออ ตอนนี้นี่น่าจะอิ่มส่วนกลางกันแล้วนะ เดี๋ยวต้องไปดูห้องจริงกันแล้วดีกว่า
แต่ว่าก่อนไปดูห้องจริงอยากดูห้องแบบห้องเปล่าๆก่อนอ่ะเผื่อเราซื้อแล้วเรายังไม่ได้ตกแต่งอะไรจะได้ดู
ครับ เออ อืมอืม
ใช่
ว่าห้องเปล่าเป็นแบบ
ได้เลยครับได้เลยครับ
เออเอาแบบว่าถ้าจองซื้อปุ๊บเราได้แบบไหนมาเราจะได้เห็นไปเลยเดี๋ยวให้พี่เดนนี่พาไปสู่
นั่นน่ะสิ ใช่
ได้เลยครับ เชิญครับ
ครับ มาแล้วจ้าเชิญครับ เชิญครับ
โอ้เชิญค่ะเชิญเข้าบ้านเราได้เลยค่ะ
<laughs> มาแล้วมาแล้วห้องทิพย์
ห้องเนี้ยเราถือว่าเหมือนกับเป็นเพนท์เฮาส์นะครับ
ห้องแบบ
เพราะว่าเราอยู่เหนือสระน้ำจะอยู่ยอดตึกนะครับ แล้วเห็นไหมครับ
อ๋อ
เราจะเห็นว่ามีหน้าต่างทั้งสองฟาก
นี่ อ่าซ้ายขวามีหมด
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปิดหน้าต่างสองข้างแล้วให้ลมผ่านทะลุยูนิตได้เลย อันนี้คือความหรูของห้องที่อยู่ข้างบน
แต่ตัวนี้เนี่ยพอเราเปิดประตูห้องมาเราเจอเป็น
นี่เป็นโซนนี้ก่อนเลย
ห้องครัวก่อนเลย
ครับ
เหตุผลของการวางผังลักษณะแบบนี้มีอะไรพิเศษไหม
มา
ก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นโซนครัวและ
ฮะ
dining นะครับธรรมดาแล้วเราก็น่าจะมีโต๊ะทานอาหารตรงนี้ได้
ครับ อ่า
ริมหน้าต่างใช่ไหมครับ
ครับ
เห็นวิวด้วย
โอ้จริง แต่ว่า built-in นี่คือให้มาพร้อมพร้อมห้องจะให้แบบนี้เลย
ใช่ครับให้แบบนี้เลยนะครับ top เป็นหินด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็
อ๋อ
หน้าบานเนี่ยก็เป็นกระจก แต่ว่าเขามีฟิล์มติดปิด
ซีนเอาไว้ก่อน
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เป็นบานสีฟ้านะฮะ
เอาไว้ ไม่ใช่เป็นสี
พี่แดนนี่บอกโอ้โหปวดหัวเลยถ้าทำออกมาเป็นสีฟ้าอุตส่าห์นี่เป็นฟิล์มเขาเขาแปะไว้เออจริงๆก็เป็นเป็นกระจกนะครับ top สีเข้มเตานี่ก็ให้อ่ะพี่แดนนี่
ใช่ ใช่ใช่ นะฮะ ครับผมให้หมดเลยตามที่เห็นนะครับ
คือได้หมดเลย
แล้วก็ข้างบนก็มี hood ด้วยครับ
ครับผม อะไรนะ
เจอไหมครับ นี่เป็น hood แบบ conceal นะครับ
อ๋อเดี๋ยว
อ๋อเหรอ
อ๋ออันน้อยในภ
อ๋
ปกติแล้วคือเรา
ตัว
อ
จะเห็นเป็นแบบใหญ่มาก
เล็กแต่แรงตัวเล็กแต่แรง
นี่บ้านผมเป็นอย่างนี้ อะไรไหม
ดูตรงนี้สิครับ
อันนี้
อันนี้คือเอาไว้
โหที่ตาก
เอาไว้ละวางจาน
วางจานแล้วก็น้ำก็จะ ตกมา
นี่นี่
ได้เก็บ
มีฝาปิดนี่ด้วยนะ
อันนี้คืออ๋อ
ครับ
เห็นไหม
ล้างสมมุติว่า
โอ้โหอ่ะเปิดให้นี่
เล่นเล่นแล้วไงเล่นแล้วไงหนักมากสมมติเราล้างจานเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่อยาก
โอ้โหเรียบร้อย
เราก็ไป
ให้ใคร
เว้ย
วางใช่เราก็ปิดเอาไว้
เห็นอะไรก็ เอาพ็อปมาวางได้
นี่ไซส์เดียวกับบ้านผมไหมครับผมขอสั่งทำแผ่นนี้ไป
ครับ <laughs>
อันนี้ดีเวลาแบบเราไม่ได้ใช้พวกซิงค์เนี่ย
อืมดีมาก ใช่
มันมันขวางหูขวางตาบางทีอ่ะปิดไว้ซะก็เรียบร้อยอ่ะนี่คือห้องอุ้ยเราเราเข้านี่เลยไหมหรือเราไปทางนั้นก่อน
เราจะไป
ตกใจ
ทำไมคะ
ไม่พี่แดนนี่ตอนแรก
เป็นห้องนอนด้วยครับ
เปิดไปนึกว่าแบบเป็นห้องแบบเออแบบประมาณนึงอ่ะขนาดกระทัดรัด
เนี่ยพูดพูดอย่างนี้ไม่อยากรู้แล้วอ่ะ
ใหญ่มาก มันเหมือน
โอ้
มันเหมือนเป็นอีกอีกห้องนึงอ่ะนี่คือจริงๆให้เป็น main bedroom อะฮะตรงนี้
อันนี้คือกระจกหมดเลย
ใช่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้เนี่ยเป็น
นี่อ่ะโซนเนี้ย
มุมที่เห็นวิว พรีเมียมที่สุด ห้องนี้มี โค้งมีมุม
ค่ะ
มากเลย แล้วก็กระจกรอบทิศใช่ไหมครับ
อย่างที่พี่แดนนี่บอกบางห้องอาจจะไม่ได้ไม่ได้เหลี่ยมขนาดนี้มุมแบบนี้
ใช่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 
ความพรีเมียมในแต่ละห้องไม่เหมือนกัน
คือตึกเนี้ยจะไม่ได้มี space หรือห้องที่เป็นสี่เหลี่ยม
อ่า
ใช่ไหมครับ มันก็เป็นเอกลักษณ์ของตึกนี้ ผมคิดว่าทำให้สวยได้ เพราะว่ามันจะไม่น่าเบื่อ
อืม
มันจะไม่ซ้ำกันเลย
อืม
ใช่
นะฮะแต่ว่าเวลาเราออกแบบเนี่ยก็ต้องใช้
อืม
creativity เยอะนิดนึง
พี ไอ เอ รับงานเอ่องานเล็กไหมฮะอย่างเช่น
<laughs>
unit หนึ่งอย่างเงี้ยปกติ <laughs> ให้พี่แดนนี่ช่วยหน่อยได้
แล้วก็ยังมีมีต้นไม้อยู่ข้างหน้าให้เรา
ใช่
ครับก็มีระเบียงด้วยนะครับ
นี่ขยับมาอีกอีกแค่ไม่กี่ก้าวมันก็เหมือนเป็นอีกห้องหนึ่งเหมือนกันนะพี่แดนนี่นะ
เราทำเป็นห้องนั่ง
ใช่ใช่
ด้วย space มันอะ
เล่นตรงนี้ก็ได้
ใช่ครับ ตรงเนี้ยผมคิดว่าเหมาะสำหรับเป็นเหมือนออฟฟิศเล็ก
อ่
อ่
ๆ ใช่ไหมฮะ
าโต๊ะทำงานได้ทำ
า
ใช่
ถ้ามีลูกก็ทำกันบ้านได้ดูทีวีก็ได้ก่อนนอน
อยู่ในห้องไปเลย แล้วก็ตรงนี้มีห้องน้ำนะครับ
ให้ไปดูห้องน้ำกันดีกว่า
มีเหรอฮะเมื่อกี้เข้ามาไม่ทันได้ดูอ๋อ
ห้องน้ำก็มีวิวด้วยอ๋อ มันหลบอยู่ครับ หลบอยู่ครับ
จริงๆแล้วห้องเขาต้องมีห้องน้ำอยู่แล้วค่ะ
อันนี้วัดใจไหมครับ
มาดูห้องน้ำอันนี้ซะก่อน
โอ้โห
ว้า
โหนี่ไง
ว อุ้ย
แล้วเช้า
ห้องน้ำกว้างมาก
แปรงฟันอ่า
อ่ะยืนแปรงฟันเพราะฝั่งนี้ใครสมมติว่าเราเราแบบ
ที่อาจจะขี้ระหว่างที่พี่แปรงฟันอย่างเงี้ย
นี่ก็มาอยู่ในส่วนของห้อง living room
ครับ
ใช่ครับ
ก็กว้างมาก
อันนี้ทำไมถึงถึงเลือกใช้
แล้วอันนี้เหมือน เหมือนไม้เลย
ไม้ engineer ครับเออเหมือนไม้จริง
อ๋ออันนี้ก็เป็นไม้ engineer ที่คุณภาพดีนะครับแล้วก็
ครับ
ค่ะ
สี แล้วก็ไซส์ที่เราอยากจะได้เนี่ย
ครับ
เอ่อ รุ่นนี้เราถูกใจที่สุดนะครับ
เฮ้ยที่ผมเพิ่งเห็นแต่ละแผ่นไม่เท่ากันนี่ฮะขนาด
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือ
ใช่
ใช่ไหมฮะมันจะมีขนาดใหญ่กับเล็กสลับกัน
อันนี้คือวิธีการปูแบบชาโต้ครับ
อ๋อเหรอ
คืออย่างนี้ชาโต้สมัยก่อนเนี่ย เวลาเขาตัดไม้มาเนี่ยเขาจะไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องตัดให้มันเท่ากันหมด
ขนาดเดียวกันอ่าอ่า
ใช่ ก็คือต้นไม้มากว้างเขาก็วางกว้าง ต้นไม้มาแคบเขาก็วางแคบ
ครับ
อันนี้คือสไตล์แบบชาโต้
ค่ะ
นะฮะ อันนี้เราก็ทำคล้ายๆกันเหมือนกัน
โอ้โหต้องใช้ฝีมือช่างพอสมควรใช่ไหมฮะ
แต่ว่า
ใช่ครับเราก็คละไป
สวยมากเลยคือเนียนมาก
โทษนะฮะนี่ถามถึง detail นึงแล้วแล้วแล้วขนาดเราต้องมาตัดเพิ่มไหมอย่างนี้พอเราอยากปูแบบชาโต้อย่างเงี้ยครับ หรือว่าทางทางแบรนด์เขามีขนาดอยู่แล้ว
อ๋ออันนี้ก็ก็เราก็สั่งมาเลยครับ เป็นสเปคอย่างนี้เลยครับ
สั่งมาก็คือมีให้แบบนี้เลย
อ๋อ
ใช่ใช่
มีเล็กกับใหญ่สลับกันผมเพิ่งเห็นการปูแบบชาโต้ถ้าเจอพี่ดันนี่เร็วกว่านี้เนี่ยบ้านผมสงสัยจะได้ปูแบบชาโต้แน่
เล็ก
ตอนนี้ก็รื้อได้ค่ะพี่
ๆโอ้โห ลื้อไม้โอ้โหเราเจอช้าไปอะไรดีๆนี่เราเจอช้าไป
เราเจอกันช้า
นี่เดี๋ยวเรามาดูดูห้องห้องนี้จะเป็น
อันนี้เป็นห้องนอนที่สองครับ
อ๋อ
อ๋ออันนี้ก็ยังมีห้องไปต่อนะคะ
ครับ
คุณได้ไปต่อ
ยูนิตนี้มีแต่ห้องนอนใหญ่ครับ
นึกว่าจบแล้วนะมีอีกนะนี่มีอีกหลายเหลี่ยมหลายมุมมากเลยอ่ะตรงนี้ก็ทำเป็น walk in ได้
สาม มันมีหลายช่อง
ใช่ ตรงนี้คือเป็นตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆเลยครับ
ตู้เสื้อผ้าได้สบายเลยตรงนี้
ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวนะไม่ใช่ว่าเปิดไปมีอีก
เราก็
living room หนึ่งนะ
มีอีกห้องไม่ไหว
นี่ห้องน้ำแล้วมั้ง
ใหญ่มากว้าวเดี๋ยวก่อน
นี่ห้องน้ำได้ใหญ่เยอะเลยเนาะ
ห้องน้ำยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะ
ปกตินะห้องน้ำหลักเนี่ยจะมีสองอ่างห้องเดียว
อ่า ใช่ใช่ใช่
ใช่
ส่วนใหญ่จะให้สองอ่างห้องเดียว
ใช่
อ่า
แต่นี่เป็นห้อง สองอ่างเอ้ยสอง
คือที่เนี้ยห้องยูนิตเนี้ยเราเรียกว่า double master ก็ได้
อ่าใช
ไม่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 ต่างกันเท่าไหร่นะครับ
่ ใช
ค่ะ
ห้องนี้เนี่ยมีโซนแต่งตัวใหญ่
่
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีห้องน้ำที่ไม่ไม่ไม่แพ้กับฝั่งนู้น
ไม่แพ้เลย
เอาง่ายๆตรงนี้ก็กว้างอยู่
ใช่ ฟังก์ชัน
ค่ะ
ครบครับ
โอ้โห ตอนนี้เราก็ได้ดูห้องที่แบบสวยมากๆแล้วก็ได้
อืม ครับสวยมาก
ขอบคุณครับ
รู้ในส่วนของดีไซน์ แล้วก็รู้ว่า
อืม
facility ของแต่ละตึกนั้นมีอะไรบ้าง
ครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แดนนี่มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ที่มา
ขอบคุณครับ
ับ
เราสองคนด้วยค่ะ
ครับผมแต่ว่าใครที่เห็นห้องเปล่าๆแบบนี้บางทียังไม่มีไอเดียเนาะเอ๊ะจะแต่งยังไงดีนะนึกไม่ออกเดี๋ยวเราพาไปดูห้องที่ตกแต่งพร้อมเป็นเหมือนไอเดียว่าทำอะไรได้บ้างกับพื้นที่ของ
อ๋อ
Ashton แห่งนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยววาร์ปไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือห้องตัวอย่างของเรานั่นเองเชิญจ้า
มาเลยค่ะ
ตีต่างอ่ะตีต่างว่าเป็นห้องตัวเองเลยจ้าเชิญจ้าห้องทิพย์จ้า
เชิญค่ะ เรียนเชิญเข้าห้องหนูเองนะคะ
อ๋อรบกวนหน่อยนะ
ถูกต้องค่ะ อันดับแรกเลยถ้าเข้าห้องหนูเนี่ย หนูจะมีการดีไซน์ที่ดีมาก
อ่า ชอบที่เรียกห้องหนูแบบเต็มปากเต็มคำมากอันนี้อะไรที่นอนเหรอ
<laughs> ตรงนี้ไม่ตรงนี้จะเป็นตู้ built-in ค่ะ ก็คือสามารถเก็บของหรือว่าจะใส่เป็นเครื่องซักผ้าก็ได้
เหรอ
ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะเผื่อแบบพี่เผือกเบื่อเบื่อนะก็มานั่งเล่นตรงนี้ได้อ่ะนั่งทำงาน
ด้วย อ่า เนี่ย เนี่ยนั่งแบบว่า
มีคอมให้เล่นก็อ่ะพิมพ์พิมพ์พิมพ์ไป
อ่าตาไม่ค่อยดีแล้ว
เผื่อมีมดก็ส่องขยายดูมดอ่า
อ่า
ประมาณนี้ไปเอ้ยมดขึ้นหรือเปล่าไม่ขึ้นก็เอาวางลงได้เลย
อ่า เดี๋ยวนะคอมหนูยังมดขึ้นอีกเหรอหนูใช้รุ่นไหนวะเนี่ยฮะจริงๆห้องนี้นี่
<laughs> นั่งอืม
ทำได้หลายอย่างเนาะ
ใช่
มันปรับเป็นห้องนอนลูกก็ได้ใช่ไหมเป็นห้องเล็กแบบว่าเออหรือว่าห้องดูห้องเล่นเกมห้องทำงาน
ก็ได้ เป็นห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ย ได้ ใช่ค่ะ
หรือถ้าของเยอะอ่ะเราทำเป็นห้องแต่งตัวของผู้หญิงก็ได้นะของคุณแม่บ้านอ่ะประตูแบบนี้นี่นะ
ค่ะ ค่ะ
คือเราไปเห็นมาก็หลายโครงการแล้วจนพี่เนี่ยกลับไปนั่งคิดว่าบ้านกูมีมุมไหนที่ใส่ประตูมันเข้าเหลี่ยมอย่างนี้ได้ไหมวะ
ค่ะ ได้ โอเค
คือ โอ๊ยโอ๊ย เนี่ย เดี๋ยวมันหนีบนะ
นี่ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นเป็นครัว
นี่ เป็นแบบแพนทรีเล็กๆซึ่งอัน่นี้อันนี้ให้มาเลยกับห้องถูกไหมเหมือนมันเหมือนของ
ใช เป็นแบบมินิ ถูกต้องเขาให้มาเลยให้มาแบบนี้
ที่เราดูเมื่อตึกที่แล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวเป็น
อืม
top top bar ให้ด้วยนี่
อ่าอ่า
หนาๆเลยค่ะอ่ะ มาตรงนี้ค่ะ
นี่นี่ตรงนี้อ่านั่งนั่งเรานั่ง
มุมนี้อยากจะให้พี่เผือกนั่งมากเลย เพราะมุมนี้นี่คือเป็นมุมที่เอาจริงๆสวยนะ อย่างบางทีเราอยู่ในห้องกินข้าวเราอยากจะดินเนอร์ใช่ไหม
นี่ อ่า นี่
แล้วก็อ่ะมีจัดของวาง
อืม
แล้วก็อยากจะดูทีวี
อ่า
เอ อ
ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีสำหรับคนที่
ใช่
จัดพื้นที่ในคอนโด
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ต้องบริหารพื้นที่ให้มันมีประโยชน์ที่สุด
ถูกต้อง
อันนี้คือเขาแบบเออนั่งกินข้าวแล้วก็ดูทีวีไปได้ด้วย
ถูก ตรงด้านหน้านี้ก็จะเป็นโซฟา
อ๋อ
อืมเนี่ยค่ะ
อ้ายอ้ายมีบาดเราบาดบ้างไหมลูกไม่ไม่เล่นเหรอลูกที่มุกเขาเล่นโอ๊ยโอ๊ยไม่ไม่เล่นเหรอลูก
แล้วแต่ ไม่ไม่ไม่เล่น มุกเก่ามากแล้วอ่ะ ไม่อยากเล่นด้วย
โทษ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 อ่าไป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 ต่อไปต่อ
<laughs>
กูบาดตัวกูเองแล้วเนี่ยเออ นี่และนี่ก็คือห้องนอนของเรานะครับ
ไม่ใช่ค่ะ อันนั้นก็คือออกไปด้านนอกแหม
อ๋อ มุกเปิดผิดประตูนี่ยังไงก็ได้
ตรงนี้บอกเลยว่าเป็นห้องนอนที่หลายคนชอบใฝ่ฝัน
ครับ
เพราะว่าเนื่องจากด้านด้านข้างบนก็ดูสูงแล้วก็ดูโปร่ง แล้วก็เขาก็จะมีการตกแต่งเป็นกระจก
ใช่ นี่ไงที่บอกว่าทุกห้องจะได้มุมเหมือนเป็นแบบเป็นห้องมุมตลอด
ใช่ ใช่ ถูกต้อง ก็ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น walk in closet ได้อะไรอย่างเงี้ย
นี่ทำเป็นเหมือนแบบตู้เสื้อผ้าเล็กๆอย่างที่บอกถ้าครอบค่รัวเล็กหรือว่าคุณผู้ชายถ้าสมมติมาอยู่เนี่ยเสื้อผ้าอาจจะไม่เยอะ
ใช ค่ะ
ก็ตรงนี้จบเลยแต่ถ้าคุณผู้หญิงอาจจะขยายไปตรงนู้นได้เหมือนเดิม
ใช่ ถูก ตรงนั้นก็อเนกประสงค์ก็อย่างที่บอกว่าทำเป็น
อ่าฮะ
ห้องแต่งตัวได้
เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำดีกว่า
ได้ค่ะ
ไปไปไป
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะซึ่งห้องน้ำก็มีความกว้างนะ
จ้ะ ซึ่งไอ้ที่ที่มันพิเศษก็คือมันทะลุมาจากห้องนอนแล้วก็สามารถที่จะ
ใช่ นี่นี่นี่ทะลุจากห้องนอนแล้วเราก็จะทะลุไปห้องนั่งเล่น
อ่านี่มา อ่า อ่าใช้
เห็นไหม ค่ะ
ห้องน้ำเอ่อห้องเดียวแต่มัน connect กับ
ใช่ใช่
ทุกพื้นที่ของห้องนี้ได้
ถูกต้องค่ะเอาง่ายๆว่าในในพื้นที่ห้องเนี่ยเราสามารถดีไซน์
ครับ
ให้มันดูมีพื้นที่ใช้สอยได้อย่างลงตัวนะคะแล้วก็มีถูกต้อง
คุ้มค่าที่สุด สี่สิบหก ตารางเมตรแต่ว่าบริหารออกมาได้ดีมาก
ใช่ค่ะ
ถึงเวลาที่ทุกคนน่าจะลุ้นกันอยู่
ค่ะ
ราคาครับที่ต่างครับ Ashton อโศกพระรามเก้าราคาเป็นยังไง
แน่นอนราคาของเขาเริ่มต้นอยู่ที่เจ็ด
เจ็ด เจ็ด เจ็ดแสน
ล้านค่ะ
อื
นี่จะไปแสนได้ยังไง
มเจ็ดล้าน เจ็ดล้านแล้วแพงที่สุดเนี่ยมันมันยังไงอ่ะมันเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ ขึ้นอยู่กับตารางเมตรค่ะราคาขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ตามขนาดของห้อง
อ๋อเพราะว่า ที่นี่ขนาดไม่เท่ากันเนาะ
ไม่เท่าคือที่เนี่ยจะมีขนาดประมาณสองร้อยไทได้เลยใช่ค่ะ
อืม ใครที่ดูอยู่นะครับมาดูด้วยตัวเองครับกับโครงการ
ค่ะ
Ashton อโศกพระรามเก้านะครับ
ใช่ค่ะ
รับรองว่า luxury สมใจแน่นอน
ใช่ค่ะก็พาไปทัวร์กันหมดแล้วพี่เผือกก็ตัดสินใจที่จะทำการเซ็นสัญญาแล้วเรียบร้อย
อืม ไอ้เรื่องเซ็นไม่ยากหรอกแต่พอคอเซ็นไปแล้วเอาเงินไหนจ่ายเนี่ย
<laughs>
อันเนี้ยพี่หนักใจ วันนี้ผมกับติ๊ต่างลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่กับวัสดุนิยมนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ